ไปดูเป็นหุ่นกันนี่ตัวนี้สวยไหมสรุปสีดำเนี่ย เนี่ยตัวนี้ สวยไหม ไปดูตัวนุ่นบับเบิลบี บับเบิลบี บับเบิลบีครับ ใช่ bye bye ตัวใหญ่อะไปดูตัวใหญ่กัน
บาย
โอ้ bye bye อะไรครับ โอ้โหตัวมันเริ่มเลยนะหนูยืนใกล้ๆดิภูพาน
มายืนตรงนี้เลยลูกอยู่มาอยู่ข้างใต้เนี่ยไปยืนทางใต้นี่
ยืนเลย
ยืนทางใต้ดูดิ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
อันนั้นน่ะอันนั้นก็ ชอบตัวไหนหนูชอบตัวไหน อ๋อชอบตัวนี้เหรอว่าบัมบีเหรอ ไปยืนใกล้ๆหนูไปยืนใกล้ๆได้นะ ไปยืน bye bye แล้วเหรอ bye bye